La campana di vetro ancora.
Ma gliel'abbiamo sempre detto.
Oh, gliel'ho detto.
Però
ทางพี่น้องเอ้ย ทางย่างจั่งซี้ จนว่าไปฮอดไสฮอดไส ว่าแต่เฮาสิมีปัญญาย่างบ่เนาะค่ะ มันสิเป็นทางจั่งซี้ ไปเป็น 20-30 โล ระหว่างทางก็มีร้านอาหาร มีร้านเครื่องดื่ม ร้านกาแฟ มีร้านไอศกรีม ที่นี่คือกาดาเซ อิตาลีนะคะ พี่น้องเห็นตึกจั่งซี้ มีแต่หรูๆ ด้วยในข้างในนี่ ป๊าด เบิ่งผู้สาวซุมนั้นพากันแก้ผ้า กันแก้ผ้าอาบแดด อากาศก็บ่ฮ้อนปานใด คันแม่นฮ้อนๆ นี่ โอ้ย เขาเจ้าสิพากันนุ่งบิกินี่งามๆ ข่อยชวนแต่แฟนข่อยมาเบิ่ง ลาวก็ไห้ <laughs> ลาวว่าข่อยไร้สาระ วัยรุ่น นี่ร้านกาแฟร้านนี้ก็คันขึ้นไปเทิงๆ นี่ เป็นร้านกาแฟ ร้านไอติม อาหาร เรียกพวกใหม่เด้อ โอ้ย ผู้สาวพากันโชว์หุ่น แก้ผ้าโชว์หุ่น บ่ได้ถ่ายเอาเขาเจ้าเนาะค่ะ เสียมารยาท Guck mal, die alte Mann hat geguckt. <laughs> บอกแฟนว่าเบิ่งเบิ่งผู้ชายเฒ่าคนนั้นแล้วเหลียวเบิ่งผู้สาวแก้ผ้า แก้แล้วเบิ่งเนาะ แล้วก็เบิ่งตั๊ว Guckst du auch, ah? Ach so, ich denke, du
Was, auf den Elefanten oder was? Guck mal den Elefanten.
Sag mal, Mann.
Das ist ja nicht
Sag doch nichts.
Ist ja nicht schön.
Nein, die anderen Leute waren noch schön. Nicht so viel.
Ich habe nur den Elefanten gesehen.
เฒ่าผีปอบนี่ว่า โอ้ ฉันเห็นนั่น ฉันเลยเบิ่งช้างแก้ผ้าซั่น หาว่าเขาผู้เขางาม เขาก็งามเด้อ สิบอกให้
Schauen.
คุณทั้งๆ พุ่นก็พี่น้องเบิ่งหม่องนั่งกินข้าวกินอาหาร หม่องนั่งดื่มนั่งหยัง เดี๋ยวเบิ่งน้ำ พูน โอ้ ว้าว ฮ้อนแล้ว ฮ้อนแล้ว ร้อน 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 นี่แหละ ข่อยก็ย่างมาสิ ว่างๆ ข่อยก็ย่างมา ย่างมื้อละไปกลับกะ 7 โล 8 โลพุ้นเด้ ข่อยย่างอะ บ่ธรรมดานะคะ คนเดียวก็เดินได้ แถวนี้มีร้านอาหาร มีชื่อตั้งหลายร้าน แซ่บๆ นี่ยามแลงก็มานั่งกินข้าวอยู่นำร้านอาหาร นี่ทั้งๆ นี่ก็ นี่ มีเป็นร้านอาหารแซ่บ นั่งข้างในได้ ข้างนอกได้ โอ้ วัยรุ่นพากันเล่นน้ำ โตนน้ำ
Perché non mi ricordo
โอ้ยเด็กน้อยปิดเทอมปันใดข่อยก็ได้ เด็กน้อยปิดเทอมมื้อนี้เด็กน้อยวัยรุ่นหลายๆ ทางบ้านพวกข่อย เด็กน้อย 15 16น้อยผู้ชายวัยรุ่น
Jetzt schon an zu frieren.
โอ้โอ้ โอ้แต่คนหัวหยิกๆเด็กน้อยอิตาเลียน โอ้ยบ่ย่านถือหินนะเนาะบักหลาเอ้ย นี่เขาเจ้าก็จัดงานเห็นบ่หม่องจัดงานแต่งงานหยัง ตรงนี้งามดี ดอกทิวลิปสวยๆ ดอกไม้สวยๆ จากอิตาลีค่ะ พรุ่งนี้จะมีแข่งจักรยานอยู่ท่าเรือ สวยไหมคะ ดิเซนซาโนแถวบ้านเดียนเอง มื้อนี้อากาศดีค่ะ 21 องศา เรามาเดินกันนะคะ ถนนคนเดินค่ะ คนก็มาหากิน ซื้อโน่นนี่กิน กินไอติม ขนม กินข้าว ร้านจิลาโต้ ร้านไอติม ไอติมที่นี่อร่อยนะคะ
Prendi la ruota, fai girare, lo faccio girare 5 minuti.
Ah, sì.
ทางนี้ไปสถานีรถไฟ โอ้ ลมแฮง ลมเย็นดีจังเลย
Da, wo Alberto gewohnt hat.
Zu weit weg von mir.
Ja?
Vom See.
Ja. Das ist eine Baustelle. Kannst du mal 100, 150 reinklatschen. Das war 500 für 115 Quadratmeter.
500 Euro.
500.000, wenn fertig ist.
ข้อยย่างมานี่ซุมื้อค่ะ ย่างไปย่างกลับ ย่างไปย่างกลับ เดินไปเดินกลับ New Collection Outlet ลด 30-50% อู้ ร้านซูชิร้านโปรดซูชิ เป็นบุฟเฟ่ต์เนาะค่ะ นี่ ร้านอาหารบ่อืดบ่อยาก มีแต่ร้านอาหารของกินอร่อย แล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วย กินทุกมื้อ ยามมื้อเช้าก็ออกมากินอาหารเช้า บ่ายก็กินอาหาร แลงก็กินอาหาร อู้ เจ้าล้างบ้าน ไปย่างมาตั้งไกลแล้ว ไปย่างอีกต่อ เดินไปเรื่อยๆ นะคะ ย่างไปกลับให้มันได้จัก 7 โล 7 กิโล หมื่นกว่าก้าว
Certo. Guarda qua, là, guarda che ci vuole.
ให้แฟนนั่งถ่า ข่อยย่างมานี่ก่อน ย่างเพิ่มอีก ให้ลาวย่างนั่งถ่า ก็ยังบ่เขียว พู้นอีกหม่องหนึ่งก็เป็นร้านกาแฟ เห็นบ่พี่น้อง ข้างหน้า น่านั่ง น่านั่ง มีร้านอาหาร มีร้านกาแฟ ย่างไปฮอด ก็ไปหาสั่งอาหารดื่ม เอ้ยนะ อันกาแฟดื่ม อยากกินหยังก็สั่งกิน พู้นเป็นซิมิวนะ พู้นนะ ซิมิวนะ เป็นพวกพิพิธภัณฑ์ ข่อยไปมาเบิดแล้วค่ะ พากันเช่าเรือขับ ไปหลายหม่องหลายบ่อน
Ma gliel'abbiamo sempre detto.
กำลังย่างกลับแล้วค่ะ พู้นในแฟนนั่งถ่า ข่อยได้หลายแล้ว มื้อนี้ย่างได้หลายแล้ว คืนนี้หลับ หลับดีขนาด อาบน้ำอาบท่านอนสบาย ย่างผู้เดียวก็ม่วนคือเก่าค่ะ ว่าแต่ได้ออกกำลังกาย ขอให้ได้ออกกำลังกายนะคะ <coughs> เฒ่าแล้ว อยู่ซื่อๆ บ่ได้ออกกำลังกาย จักสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องค่ะ ถ้าบ่ออกกำลังกายก็บ่มีแนวเฮ็ด พู้นแถวบ้านข่อยเด้อ เด้อ เดี๋ยว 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 พู้นนะ แถวบ้านข่อย พู้น ต้องเดินกลับนะคะ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ จะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งความใสของน้ำนะคะ ความใส น้ำใสไหลเย็น หวานเย็น ทะเลสาบน้ำจืด บ่เหนียวโตค่ะ พู้น พ่อข่อยเคยไปพุ้น นั่งเรือไปหากินข้าว เช่าเรือขับ ไปมาเบิดแล้วค่ะ เว้าก็เว้า จักสิไปไส หม่องใดก็ได้ ทั้งเขาทั้งเขียวอันใดก็ไปมาเบิดแล้ว
Für teure, für teure reicht nicht.
แถวบ้านเป็นซี่ค่ะ หม่องกินข้าวกินน้ำ